Brookhaven วันที่หนึ่งมันเล่นยังไง ก็มีน้องๆหลายคนบอกให้พี่มาเล่นแบบ Brookhaven แต่เมื่อพี่เข้ามาก็คือ มันเล่นยังไงวะเนี่ย เขาบอกว่ามีอาชีพให้ทำใช่ไหมอาชีพฝนตกฝนตกงั้นก็เข้าบ้าน เล่นแบบ roleplay ไงเข้าบ้านพอเข้าบ้านมาฝนก็หยุดตกพอหยุดตกออกไป เอาฝนตกอีกฝนตกเข้าบ้าน หันไปฝนไม่ตกเดินออกมาถนนก็ฝนมันเป็นโอกาสที่ไม่ดีเลยที่เรามาอัดคลิปตอนฝนตกเนี่ย อันนี้ก็คือสถานีตำรวจสถานีตำรวจแต่ไม่มีตำรวจอยู่สักคนแล้วคนไปไหนกันหมดอ่ะนู่นไง วิ่งลงมาวิ่งลงมา อะไรคำขอถูกใจโอเคโอเคกดเฮ้ยคำขอให้ขึ้นขี่หลังเหรอเขาจะพาฉันไปไหนเนี่ย อ่ะรอดูเขาจะพาเราไปที่ไหนอ๋อมาหาคนดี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  งั้นเรามาเที่ยวแมปนี้ดีกว่าไหนเราต้องเรียกรถหรูๆนี่เฮ้ยมือจับแฮนด์ไม่ถึงโอ้ยขับได้เฉยความสามารถพิเศษเฮ้ยขาปั่นไม่ถึงมือปั่นไม่ถึงก็ขับได้โอเคดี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  หาปั่นรถเล่น อันนี้บ้านทีคนชื่อทีมาเข้าโอ้โหเข้าไม่ได้เปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อยโอ้ ได้ได้ได้ <laughs> ล้างรถทุกคนล้างรถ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  สะอาดเอี่ยมแน่นอนโอเคเข้ามาเพื่อล้างรถบ้านเขาเรียบร้อย โอเคออกไปล้างรถเสร็จแล้วสุดรอไลอ้าวหัวใจว่างไหมจ๊ะหัวใจว่างไหมจ๊ะสุดรอจะมอคนในเกมซะหน่อยว่างแหม แหมดีเลยกูเขินเดี๋ยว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 สมน้ำหน้าไม่มีแฟน <laughs> สมน้ำหน้าไม่มีแฟน <laughs> อ้าว เจ๊ออย14 เยียไงคนข้างๆเนี่ยคนข้างๆเนี่ย บ้านข้างๆกันน่ะบ้านข้างกันน่ะย่องหากันได้เอาเป็นแฟนเลย ย่องหากันได้เอาเป็นแฟนเลยอ่ะคนข้างๆเนี่ยคนเนี้ยเขาน่าจะโสดนะอ๋อ ไรวะ <laughs> ไม่ไรวะนี่คนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้เลยเนี่ยคนนี้เลยเนี่ย จีบจีบจีบเนี่ยคนเนี้ยโสดจีบน้องออยเลยเนี่ย เอ้ยเขากดอย่างนั้นยังไงอะล็อกเมาส์ยังไงอะโคตรเกลียดเลยเวลามีคนมีความรักกันในโรบอก <laughs> คนไม่มีแฟนก็อย่างนี้แหละก็ผ่านไปทุกเรื่องไงแหละ คนเขามีความรักเขามีความสุขแล้วอิจฉาไงบ้านนี้เข้าได้โอ้เข้าได้เขาบอกว่าบ้านมันขโมยเงินได้ใช่ไหม บ้านถามเขาหน่อยบ้านขโมยได้เหรอบ้านขโมยตรงไหนอะตามมาเฮ้ย เฮ้ยไหนไหนตามมาไหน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 เด็กดีสุดๆปล้นบ้านคนอื่น <laughs> ใช่พี่ข้าวหุงจะเป็นเด็กดีเด็กดีต้องปล้นบ้านคนอื่นมีโจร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 เจ้าของบ้านมีโจรเจ้าของบ้านมีโจรอยู่บนบ้านอ่ะคนนี้ปล้นเงินไปแล้วผมไม่ได้เป็นโจรผมเป็นเกย์อ้าวไปละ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  แต่ว่าตู้เซฟเก็บไว้ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอสงสัยก็คง โดนปล้นเอ้าบ้านหาย บ้านหายไปไหนวะใครมีบ้านใครมีบ้านมาให้ปล้นต่อหน่อยมีบ้านไหมอ่ะคนนี้มีบ้านไหมอ่ะคนนี้โอ้รายชื่ออ๋อดูงี้ได้ไหลขึ้น ยังไงอ๋อ อย่างนี้นี่เองมันแบกขึ้นไหลได้ แล้วจะวิ่งตามทำไมเนี่ยน้องๆเนี่ยนี่มาโรงพักกัน เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมาโรงพักมาโรงพักนี่คุณตำรวจคุณตำรวจเอาคนไม่มีแฟนมาขังเรียกใครก็เรียกตำรวจไง แน่ ลักพาตัว ไม่ไป กวนกวนกวนอย่ากวน ไม่ ไอ้น้องบ้าไอ้คนไม่ดีลักพาตัวเด็กเอ้ยคนลักพาตัวเด็กเอ้ยคนลักพาตัวเด็กช่วยด้วย ช่วยด้วยคนลักพาตัวเด็กช่วยด้วยเฮ้อ จะเอาฉันไปไหนไม่แหละ ไม่เล่นแหละไม่เล่น เอามาที่เดิมเนี่ยนะหุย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 บ้าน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 ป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 นแล้วปนแล้วปนแล้วปนปนปนเซฟอยู่ไหนเซฟเซฟเซฟไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยเซฟอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ทำไมเขารู้ว่าเซฟอยู่ตรงนี้ อุ้ยได้เงินมาแล้วนี่ไงกดเอาเยอะๆให้ไม่ให้ฉันไม่ให้ฉันได้เงินแล้ว ได้เงินแล้วได้เงินแล้วรวยแล้วรวยแล้วประตูออกทางไหนนี่รวยแล้วรวยแล้วได้เงินแล้วนี่รวยรวยรวยแล้วอยากกินอะไรเจเลี้ยงอยากกินอะไรอยากกินอะไรเฮ้ยอยากกินอะไรมาเลี้ยงติมเจ๊จะเลี้ยงติมโอเคไปกัน4คนรถต้องเอารถนั่งได้4คน นี่ไง โอเคปะ ขึ้นมา ขึ้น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 โอเคเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงติมกันปะปะปะ โอ้โอ้โอ้ร้านไอติม นี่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 ไอศครีม ปะ ปะปะปะมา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 เลี้ยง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 เอาอะไรกินอะไรกินอะไรกินอะไรเจ๊รวยกินอะไรกินอะไรเจ๊เหมาเจ๊เหมากินเลยกินเลย เหมาหมดอ่ะเหมาเหมาเจ๊ขโมยตังมาได้เจ๊รวยเจ๊ขโมยตังมาได้กิน โอเคโอเค เอาเอาเลยเอาเลยเจ๊รวยเจ๊รวยเอาเลยเจ๊รวยเจ๊รวยเจ๊รวยเจ๊ปล้นเข้ามาเจ๊เตี้ยเออเจ๊เตี้ยนั่นแหละอ้าว เอาตังตบหัวตังตบหัว วันนี้รวยวันนี้รวยวันนี้รวยแล้วปล้นบ้านหนึ่งคนโยนตังทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่หมดรวยรวยเจอแผ่นป้ายหนึ่ง นี่ ไปไหนก็ไปเลยอย่ามายุ่งกับฉัน ไอ้คนพวกนี้ให้ฉันเล่นแบบคนปกติสักครั้งไม่ได้หรือไง โอ้ย ฉันจะปวดหัวมากเลยฉันจะปวดหัว ปวดหัวมาก <laughs> รถบิน <laughs> แอบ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 พวกนี้แอบแอบ โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน หากิ๊กพี่ข้าวหุงรับสมัครกิ๊กเพิ่มนะทุกคนเพราะว่าพี่อั๋นนะมีกิ๊กเยอะพี่ข้าวหุงก็อย่าน้อยหน้าเราต้องหากิ๊กเพิ่มโอเคต่อไปเราจะหากิ๊กใน Brookhaven เพลงนี้มาอีกแล้วโอ้ย ไปไกลๆได้ปะเนี่ยขออะไรจ๊ะขออะไรจ๊ะขอก่อน นักเรียนทั้งหมดขึ้นมาใครจะไปเล่นบ้านน้อยกับเองวะเนี่ยโอ้ ไหนไหนไหนลองโดดดูหน่อยสิมันจะปิวเหมือนเดิมไหม ปิว ไม่ไม่ไม่ นี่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  ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันไอ้รถโรงเรียนขอกิ๊กอ๋อน้องคนนี้อาสาเป็นกิ๊กเหรอเออไม่ใช่สเปกอ่ะโอ้ไม่ใช่สเปกอ่ะ ไม่นะเสียง ฉันเกลียดเสียงเพลงโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะพี่ไม่รู้ว่าแมปนี้เขาต้องเล่นยังไงกันนะเออต้องมีบ้านบ้านก็คือเราต้องใช้ตังค์ซื้อหรือเปล่าแต่ตอนนี้นะ พี่คิดว่า พี่รวยโอ้ยยังตามมาอีก พี่รวยแล้วนะนี่พอจะซื้อบ้านได้สักหลังไหมเนี่ยไปเอาไปเอาตังค์ไป เอาตังค์ไป